แดดร้อนนะคะ ขับมอไซค์นะคะ ตามตูด <laughs> ตามตูด แดดก็ร้อนเนาะ มาแห่งานนะคะ เตรียมความพร้อมก่อน มาถึงแล้วนะคะ เราก็ขับมอไซค์เนาะนะคะ มาตามหลัง ถึงแล้ว หาที่ลง แดดกำลังแรงเลยช่วงบ่าย 3 แน่ ช่างเฮ็ดเฮียน เขาก็วนตามเขาติ
เอามันพุ่นเนาะ ไปจะพุ่นกับพุ่นดีกว่า หามาให้มันพุ่นแล้ว
เขาก็ต้องหลบแดด
หาฮ่มก่อนล่ะตอนนี้
เดี๋ยวเราหาร่มหลบแดดก่อนนะคะ
ลืมหมดหัว
ถึงร่มแล้ว จอดร่ม โอ้ ดูรถตามเรา <laughs> มอไซค์ <laughs> นี่นะคะ รถขับมาตามช้าง จอดแล้วก็หาที่ลงเนาะ โอ้ย คุณตาทำไมยืนอยู่ติดกับไอ้นั่นแท้ ทำไมไม่เถิบเข้าข้างหน้าอีกเนาะ ตาเอ๋ เหนื่อยไหม ร้อนไหมคะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ ถอยอีกบ่ได้บ่ ตาสิทธิ์ บ่
มันต้องซี่รถคันนี้คันเปิดได้แต่หาหมูซูซี่จะเปิดง่าย เรื่องนี้ต้องหาหมูซูซี่จะเปิดง่าย ขี่มาสั่งทาง
ทีมงานสามหนุ่ม ทีมงานน้ำบ่อาบใจถึงเพิ่งตื่น
เอ้า
โอ้อาบอยู่เนาะอู้ว่าบาป
บ่อาบเนี่ยบ่ให้นอนน้ำ
โอ้บ่อาบเมียบ่ให้นอนน้ำตาซีดนะคะ
เอา
ค่อยๆลง ฮึบ ถอย คุณตามาถึงแล้วนะคะ นี่เขาก็ระวังนะ
เอาเวียนมา
เก่ง
เอา ถ่ายก่อนถ่ายก่อน เอา
โอ้ถ่ายก่อนโอ้ถ่ายก่อนขี่เอาขี่ลงมัน
ครับ และ ตาม
เรียนโรงเรียนไหนนับเลขบ่ถึง10อ่ะ
<laughs>
ยกไปจะไรฮึ
1 2 3 1 2 3
โอ้โหหาสักหาย
ไปแบบตะกร้าเอาของหรอกอะ ไป ให้จับไปเก่าเลยเข้าไปก็เก่าหรอก
ไปตอนเช้าเนาะ
เขาไปดอกเขาไปจำแรกนี่เสื้อเฮานี่
ไปตอนแรกล่ะดีตาซีด
เห็นว่ามีคนยุแยะยุแยะอีกแล้ว
ไม่
คอยคิดว่าเมียของ
หนึ่งสอง
โอ้ยเจ้าเอาเมียไปนำก็ได้ตัวขันคิดฮอดเมีย
ผมมีไฟอยู่น้ำลูก
ผมมีน้ำใจเล่นบอลนี่ยืนอยู่ยกคนเดียวนี่แหละ
คุณน่ะ ลูกก็โตเป็นบ่าวไปแห้งแล้วยังมาว่าบ่มีคนอยู่นำลูก
ถึงแก่ก็ยังรักกันนะ
เอา
เอ้ยหนอ นี่ขึ้นแล้ว
โอ้ยศึกษาลอยแล้ว
ขึ้นสร้างมาไว้แล้วกินอิ่มเด้วังหัน
โอ้ เกินไป
เอาไม่ปิดท้ายบ่นี่
กินยัง เจ้าแยงใส่คือเก่านี่
เออเนาะ เออถอยเขาบอกกันแน่
เอาไม้ออกแห้งแล้วจังไป
เดี๋ยวต้อง แต่งตัวให้คุณตาอีก นี่โอ้ยวันนี้งาขาว วันนี้งาขาวจั่วเลย
ไงไปเดียว
<laughs>
คนเดียวก็หู
แหมค่อยๆลงนี้จะระวังนะคะ
เขาเรียกว่าเคยคัดค่าเนาะ
<laughs> ที่จริงแบบใช้แชมพูแล้วก็แบบถูขัดแบบโอ้เงา
ดูดีไซน์มาได้
แม่นบอโตเพลินแหม
เป็น นี่นะ
เออ
ดูแห้งกับที่หนังมันบาง เออ
เห็นเขาแบบขัด ก็แต่งตัวอีกนะคะ
โอ้
แดดร้อนด้วยวันนี้แดดกำลังแรงเลยช่วงบ่ายสาม แต่งตัวตรงนี้เลย
ธรรมดา ของกูจะขี้จะเยี่ยวเนาะ น่าจะสิ ของกูจะขี้จะเยี่ยวเนาะ
อึ๊บ แต่งรอก่อน แต่งรอก่อน
ทางไผทางมันเด้อ ผ้าห่มไผมี อย่าไปยากกันเด้อ ไฟผ่าสร้างเลย ไผอย่ายากก็ด้วยกัน รู้บ่แจ็คไหม สิ ข้อยนอนเทิงหัวนะแม่นบ่ ดึงผ้าสร้างข้อยลงมาห่มผู้เดียวไป ให้ข้อยนอนหนาว รู้บ่ เหี่ยวแล้วลง
กูบ่แม่นคนสกปรกปานนั้น กูบ่เคยห่มผ้าสร้าง
ในละผ้าห่มประจำตัวเฮา ทบสองทบเรียบร้อยเลยแล้ว โอ้ย เอาไว้จะลาด เอ้า
นี่ควานบอลนะคะ กับควานเจมส์
บ้านนี้นักเลงหลายเด้ เบิ่งขวดแตกหลาย
อิด เอ๊ะ เออ เอา
เออ เขาแล้วก็อยู่นี่เด้อ
เอาบ่ใส่ผ้าบ่
ใส่
อุ้ย อย่าฟ้าวปากแม่ง อยู่ซื่อๆ ก่อนนี่นะ แต่สิเวลามาพาออกงานดูแล้ว ให้หัวมันเนาะ โอ้ย เอ้า เห็นงาบแฟนเตะถึงรถ 10 ล้อคันนี้แล้วเทื่อหนึ่ง
อ๋อ ต้องเอาตัวนี้โปะกับผ้าคลุมเทิง
กำลังฮู้
กำลังฮู้ ไม่เอ้ย ถอย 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 แล่นเลยพ่อใหญ่ <laughs> ตาเอ โอ้ย ตูด อยู่ไม่นิ่งเลย เป็นนำคนขี่แล้วนี่
โอ้
ลิงขี่
เออ ลิงไปนะ เดี๋ยวลิงนะ ไปงาน
พ่อใหญ่รถหนูเด้อนั่น
จุดมองแซว
รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจเด้อนั่น ดีแล้วมาถึงเนี่ย
โอ้ย แต่ยินกูบอกกับอะไรเลยมึงนี่ตั้งแต่นั้น
อันลังใส่เสื้อผ้าช้างยังงามกว่าลังใส่เสื้อผ้าควานช้างอีกคนนี้
บอกไปเลย
บอกไปเลย
นี่โอ้ใส่แค่นี้ก็รอแล้วเนอะ
โอ้ยเนาะคนบอกขี่สากคือมันวนดีแท้
โน
ก็กู้ขี่ก็เบิ่งมันเป็นหยังบ่เจ
บางเรือตาก
มือลังเอาออกไว้ให้แน่เดี๋ยวสิเอาไปซัก
เออเดี๋ยวไปให้
เออผ้านั่นไหม
มื้อนั้น แสดงว่ามันแซ่บที่เนาะ
เรื่องมีปลาเอาไปกูว่าข้าว
ว่ากับข้าวอร่อยเพราะว่ากับข้าวมันแซ่บ
ล่มเขาต้องอยู่ให้พ่อเนี่ยเราหันไปทางพุ่น คนก็กินอิ่มมาบางหัน <laughs> ยกท้องบ่ขึ้น <laughs>
เอา
เออเป็นอะไรนะ
มันเป็นน้ำข้นยังวะ
ได้แล้วได้แล้ว
อะไร
เริ่มได้แล้วมันก็เสยขึ้นคือเก่าแหละเหมือนกันละ
นี
มันก็เสยขึ้นเลยทำกัน่แล้วดีแล้ว
เออรอ
ครับผม
ครับ รอแล้ว ควานแต่งตัวบ่บัดนี้
ทำงานอ่ะ อย่าให้สอนมาก
ควานแต่งตัวบ่บัดนี้
ฮะ
ควานแต่งตัวบ่
พูดได้คนขี่อยู่ตะพูดอันนี้พนักงานใส่แยงเมื่อกี้พูดพนักงานขับรถก็แบ่งหน้าที่กันมาทุกคนแล้ว
เก่ง
นี่ถึงกันไหนกูได้โดนกูตาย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 
เอา
เอีย เก่งเถอะวะ
อย่าบอกตายนะ
จะได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยตัว
เออกอดเลยนะมาเนี่ย
นี่นะคะ
เนาะบ้านเลย
การ
นี่นะคะก็แต่งตัว จะเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะใจถึงพึ่งตื่นน้ำไม่อาบ
กูสามารถนำเลยเด้อทีมงานนี่ กูเศร้าดำกูเศร้าแล้วเด้อกูทีมงานนี่กูเศร้าเอาแล้ว กูมาแต่นี่เด้อดำมึง อยู่ทีมงานใหม่เด้อ
ยัง อ๋อฮะไปทัว ไปบอกอันนี้พี่หูดบ่
<laughs> เขาบอกว่าคบที่ใจขี้ใครไม่เกี่ยวนะคะนี่ <laughs> ทีมงาน
วับ วับ
หล่อแล้วนะคะก็
วับ
เตรียมความพร้อมอยู่นะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะโอ้ยนุ่นน่ะยก นี่ สวัสดีนะคะ